ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
คลิปนี้ก็จะเป็นบทนำเล่มที่ 13 นะครับ 2 ข้อสงสัย กาโดล่าก็มีเรื่องกลุ้มใจแบ่งออกเป็น 2 เรื่องใหญ่ ๆ เรื่องที่ 1 คือไม่ต้องพูดถึงเลย คือเรื่องที่ใครพยายามจะฆ่ากาโดล่า แล้วกาโดล่าก็คิดว่าหากเป็นคนที่ไม่ทำให้ข้าสัมผัสได้ถึงแม้แต่วี่แววคงจะมีเพียงไม่กี่คน ก็พอจะนึกออกได้อยู่แต่กาโดล่าคิดว่าเขากลัวที่จะยอมรับเรื่องนั้น เหตุผลคือหากการคาดคะเนนั้นถูกต้องแล้วก็จะกลายเป็นว่ากลอุบายทั้งหมดของกาโดล่ากับยูกิตกอยู่ในกำมือของจักรพรรดิลูโดล่านั่นเอง แล้วกาโดล่าก็คิดอีกว่าไม่สินั่นมันอาจจะเป็นไปได้ฝ่าบาทลูโดล่ามีชีวิตยาวนานกว่าข้ามาก พระองค์มีสติปัญญากับพลังอำนาจ ที่สามัญสำนึกไม่อาจจะจินตนาการได้คงไม่แปลกอะไรเลยหากพระองค์จะมองออกว่าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้น แล้วเตรียมการรับมือไว้ตั้งแต่เมื่อ 10 ปีก่อนทว่าหากเป็นเช่นนั้นแล้วก็ ตัวเองที่ตอนนี้ที่ได้ออกห่างจากจักรพรรดิไปแล้ว อาจจะยังไม่ได้เป็นอะไรแต่ยูกิคงอยู่ในอันตราย กาโดล่าก็คิดเช่นนั้น เอาล่ะจะทำอย่างไรดี ควรจะเตือนภัยแก่ยูกิหรือว่าจะปล่อยเขาเอาไว้อย่างนั้นดีล่ะ นั่นแหละคือปัญหา อีกฝ่ายไม่ใช่คนที่ไม่รู้จักกันด้วย และเขายังมีความหวังดีกับยูกิอยู่พอสมควร แม้กาโดล่าจะคิดเช่นนั้น แต่ตอนนี้เขาอยู่ภายใต้อิทธิพลของริโมรุจะทำอะไรโดยพลการเองไม่ได้ ถ้าต้องมากลุ้มแบบนี้การเปิดเผยเรื่องทั้งหมดต่อริโมรุก็เป็นอีกหนทางหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าว่าหากปล่อยข้อมูลที่ไม่แน่ชัดไปแล้วเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาล่ะความเชื่อใจของริโมรุที่มีต่อกาโดล่าจะต้องร่วงลงมาติดดินแน่ กาโดล่าที่อยู่ในสภาพที่หักหลังจักรวรรดิอยู่แล้ว การสูญเสียความเชื่อใจมากกว่านี้ อาจจะมีแนวโน้มต่อฐานะจากนี้ไปของกาโดล่าก็เป็นได้ เพราะคำนวณถึงส่วนได้ส่วนเสียแบบนั้น กาโดล่าจึงไม่สามารถเคลื่อนไหวอะไรได้เลย อีกอย่างหนึ่งด้วยข้อสงสัยที่สองทำให้ความคิดของกาโดล่าปั่นป่วนวุ่นวายไปหมด กาโดล่าก็คิดว่าใบหน้านั่น รัศมีนั่น เหมือนกับฝ่าบาทลูโดล่าเสียจนแยกไม่ออก แต่แม้เขาจะมองข้าก็ไม่มีท่าทีหวั่นไหวท่าทางไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆ ถ้าว่าเป็นตัวปลอมก็ไม่น่าจะใช่ แต่ว่าจักรพรรดิลูโดล่าไม่มีทางอยู่ที่นี่ แม้จะพิจารณาจากหลายๆ มุมมอง ก็ไม่มีคำตอบนอกเหนือจากนั้นแล้ว นั่นคือผลลัพธ์ที่กาโดล่าสรุปออกมา ถ้าอย่างนั้นไม่ผิดแน่ว่าบุคคลนั้นคงจะเป็นคนละคน ที่หน้าเหมือนกันกับจักรพรรดิลูโดล่าแน่นอน แล้วต่อมากาโดล่าก็คิดอีกว่า ถ้าเกิดว่าเขาคนนั้นคือฝ่าบาทลูโดล่าแล้วก็ไม่หรอก จะมีเรื่องบ้าบอแบบนั้นได้ยังไง ที่สำคัญกว่านั้นคือบุคคลที่แทงข้าต่างหาก เป็นเจ้านั่นไม่ผิดแน่ แต่ถ้าเป็นเจ้านั่นจริงๆ เจ้าเด็กหนุ่มยูกิก็คงจะตกอยู่ในอันตรายสินะ หากไม่เตือนเสียหน่อยข้าคงจะรู้สึกผิดแน่ จากนั้นก็ค่อยรายงานให้กับฝ่าบาทริมุรุแทนแล้วกัน ผลสุดท้ายกาโดล่าก็จะเลือกให้ความสำคัญกับมิตรภาพเป็นอันดับแรก ความน่าเชื่อถืออาจจะลดลง แต่มันก็ดีเหมือนกัน ไม่ว่าทางไหนก็ตาม ในประเทศแห่งนี้พลังคือทั้งหมด สำหรับกาโดล่ากฎผู้แข็งแกร่งกินผู้อ่อนแอเป็นสิ่งที่เขาคาดหวังไว้อยู่แล้ว กาโดล่าที่สรุปผลออกมาได้ในที่สุด ก็ได้รีบปฏิบัติทันที กาโดล่าก็ได้ติดต่อไปหายูกิแล้วพูดว่าข้าเองยูกิเอ๋ยข้าจะเตือนอะไรกับเจ้าอย่างหนึ่ง เป็นความจริงคือ กาโดล่าแจ้งประเด็นสำคัญเพียงฝ่ายเดียวโดยไม่สนใจความสะดวกของอีกฝ่ายเลย แล้วในตอนนั้นยูกิก็ตอบว่า เฮ้เฮ้มันกระทันหันเกินไปหน่อยนะ แล้วกาโดล่าเลยพูดว่าช่วยไม่ได้เจ้าลองคิดถึงฐานะที่ข้าเป็นอยู่สิ เพราะเหตุการณ์นี้อาจจะทำให้ข้าถูกสงสัยจากท่านริมุรุก็ได้ เพราะงั้นข้าไม่มีเวลามาเถียงกับเจ้าหรอกนะ ข้าจะพยายามในส่วนของข้า อย่างน้อยเจ้าก็ต้องระวัง อย่าให้ถูกเชือดคอตอนที่กำลังหลับอยู่แล้วกัน กาโดล่าพูดเช่นนั้นแล้วจบเวทสนทนากับยูกิ และเขาก็ใช้ฝีเท้ามุ่งหน้าไปรายงานกับริมุรุ ต้องรายงานประสานงานและปรึกษาให้เรียบร้อย กาโดล่าไม่ทิ้งขั้นตอนในส่วนนั้น สมกับที่เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ ในการฝึกฝนลูกน้อง และบทก็ตัดไปฝั่งของยูกิ ยูกิก็ได้พูดว่า อย่างที่คิดไว้ ปู่คนนั้นปลอดภัยสินะ ยิ่งกว่านั้น เหมือนว่าเขายังอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของริมุรุเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอีกด้วย พอพูดจบยูกิก็ได้มองไปข้างนอกหน้าต่าง พร้อมกับยิ้มอย่างอ่อนใจ ที่เมืองจักรวรรดิมีฝนตกอย่างต่อเนื่องทำให้ทิวทัศน์ด้านนอกหน้าต่างดูไม่ดีนัก แต่ถึงอย่างนั้น ดวงตาของยูกิจับเงาคนที่น่าสงสัยหลบซ่อนตัวอยู่ในสายฝนได้ การเคลื่อนไหวที่ได้ถูกฝึกฝนมา คงจะกำลังจับตาดูแนวโน้มการเคลื่อนไหวของพวกยูกิอยู่แน่นอน แม้ยูกิจะรู้สึกตัวถึงเรื่องนั้น เขาก็แค่แสดงรอยยิ้มรื่นรมย์ออกมาเท่านั้น คาคาริบุคคลอีกคนหนึ่งที่อยู่ในห้องแสดงการตอบรับกับยูกิ แล้วในตอนนั้นคาคาริเลยพูดว่าเรื่องของกาโดล่าเหรอคะ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็สมควรแล้วค่ะ จากสายตาของอดีตจอมมารอย่างดิฉันแล้วชายชราคนนั้นเป็นคนที่เจ้าเล่ห์และประมาทไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นการผูกสายสัมพันธ์เชิงร่วมมือจึงเป็นประโยชน์ โยกิก็ได้พยักหน้าให้กับคำพูดของคากาลิและโยกิก็พูดว่านั่นสินะ เพราะคุณปู่คนนั้นทำให้พวกเรามีสถานะขึ้นมาได้ด้วย และครั้งนี้ก็เหมือนว่าเขาจะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากที่สุดมาให้ด้วยนะ ถ้าเป็นกาโดล่าแล้วก็เขาต้องนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาจากเทมเพสได้แน่นอนโยกิก็มีความคิดเห็นแบบนั้น คนที่คล้ายผู้กล้าที่ชื่อว่าคุโรโนอาความเป็นตายของคนผู้นั้นยังไม่ได้ชัดเจน จากการที่ริมุรุปลอดภัยดี แสดงว่าคงจะถูกโค่นไปแล้วแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดริมุรุนำตัวสิ่งที่มีพลังรุนแรงขนาดนั้นไปแล้วก็ มันน่าจะมีข่าวลือที่ไหนสักแห่งบ้างทว่าไม่มีข่าวลือแบบนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว กระทั่งรายงานของกาโดล่าก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นด้วย เพราะฉะนั้นจะทิ้งความเป็นไปได้ที่ตายไปแล้วไปไม่ได้ โยกิก็จึงเปลี่ยนแนวคิดใหม่ว่าเขาคงจะเป็นห่วงมากเกินไป ปัญหาที่ต้องยกขึ้นมาก่อนในตอนนี้คือ เรื่องรายงานด่วนจากกาโดล่า แล้วต่อมาคากาลิเลยพูดว่าหืม อย่างนั้นเองเหรอ แล้วกาโดล่าพูดว่าอะไรเหรอคะ พอได้ยินเช่นนั้นโยกิก็พูดว่าเขาว่ามาซาโยคิน่ะหน้าตาคล้ายกับจักรพรรดิลูโรล่ามากเลยอย่างกับแกะ พอได้ยินเช่นนั้นคากาลิเลยพูดว่าฮะโยกิก็ได้ยิ้มแห้งให้กับคากาลิที่ลืมตัวถามกลับมาเพราะถ้าอยู่ดีๆโดนพูดเรื่องแบบนั้นใส่ แม้แต่ตัวเองก็คงตอบสนองแบบเดียวกัน แล้วต่อมาคากาลิก็พูดว่าไม่เห็นเข้าใจเลย ดิฉันว่าคุณปู่คนนั้นคงจะเลอะเลือน แต่เหมือนนี่คงจะไม่ใช่เรื่องล้อเล่นสินะ แต่ว่าก็พูดออกมาเต็มปากไม่ได้เหมือนกัน ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จักรพรรดิกำลังปลอมตัวเป็นมาซาโยคิอยู่โยกิก็นึกถึงตอนที่ได้เจอกับมาซาโยคิขึ้นมาได้ แล้วรอยยิ้มที่มุมปากก็ได้กดลึกขึ้น ย้อนนึกดูแล้วมาซาโยคิไม่ได้ถูกอัญเชิญมายังโลกใบนี้ เขาบอกว่ารู้ตัวอีกทีก็มาอยู่ที่นี่แล้วโยกิก็คิดอยู่ว่าเขาคงจะเป็นผู้มาเยือนที่มายังโลกใบนี้ด้วยความบังเอิญ แต่โยกิก็คิดในใจอีกว่า ไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยว่ามาซาโยคิคือชาวต่างโลกสินะจะว่าไปแล้วมีเวทมนต์หรือ skill โยกิก็ได้เลิกคิดแต่เพียงเท่านั้น ตอนที่เขากำลังเริ่มคิดไปเรื่อยๆ เขาก็เปลี่ยนแนวคิดแล้วเปิดปากพูดออกมาว่า ช่างเถอะปล่อยเรื่องของมาซาโยคิไว้ก่อนที่สำคัญกว่านั้น คือเรื่องที่เกี่ยวกับพวกที่พวกเรากำลังจับตามองอยู่ในตอนนี้ต่างหาก พอได้ยินเช่นนั้นคากาลิเลยพูดว่า เอ้าทั้งที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจแท้ๆแต่นั่นสินะคะ ดิฉันเองก็อึดอัดเหมือนกันที่ถูกจับตามองอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา พอคากาลิพูดจบโยกิก็พูดว่าใช่ไหมล่ะ มันส่งผลต่อแผนการของพวกเราด้วย ก่อนหน้านั้นอาจจะต้องยกเลิกแผนการทั้งหมดเลยก็ได้นะ พอได้ยินเช่นนั้นคากาลิเลยพูดว่าว่ายังไงนะคะ แล้วโยกิก็พูดต่อว่าตามที่ผมพูดออกมานั่นแหละ ถ้าที่คุณปู่พูดเป็นความจริงแล้วก็เรียกได้ว่าพวกเราตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายเลยก็ว่าได้ ถ้าเรื่องที่กาโดล่าพูดเป็นความจริง การเคลื่อนทัพกองพลผสมที่กำลังมุ่งหน้าไปสู่ราชอาณาจักรคนแคระก็คงจะอันตราย อนาคตข้างหน้าอาจจะเกิดอะไรขึ้น ไม่สิ ก่อนจะพูดถึงเรื่องนั้น ใครคือมิตรแล้วใครคือศัตรู มันจำเป็นต้องตรวจสอบดูเรื่องนั้นให้แน่ใจใหม่อีกครั้งหนึ่ง พวกยูกิกำลังโดนไล่ต้อนจนมุมมากขนาดนั้น แล้วต่อมาคาการิเลยพูดว่า งั้นเหรอถ้าอย่างนั้นก็จริงที่ไม่ใช่เวลามาพูดถึงเรื่องเด็กคนนั้นแล้วน่ะนะ คาการิไม่สงสัยในคำพูดของยูกิ หากยูกิตัดสินใจแล้วว่าเป็นอันตราย นั่นก็เป็นความจริงที่ไม่ต้องสงสัยเลย แล้วต่อมายูกิก็พูดว่า เห็นว่าคุณปู่ร้องขอจะเข้าเฝ้าจักรพรรดิแล้วถูกใครบางคนแทงจากข้างหลัง พอได้ยินเช่นนั้นคาการิเลยพูดว่า ไม่ใช่ถูกคอนโดแทงเหรอคะ คาการิถามแต่เธอก็ปฏิเสธคำพูดนั้นด้วยตัวเธอเอง คาการิก็พูดตอบว่าไม่สิดิฉันคิดว่านอกเหนือจากคอนโดแล้วคงจะไม่มีใครสามารถฆ่ากาโดล่าได้ แต่ถ้าเป็นดัมเบลโอนัมเบอร์แล้วก็ไม่แปลกเลยจะมีผู้ที่มีความสามารถหลบซ่อนอยู่ อย่างแรกเลยถ้าเกิดทัศยะคอนโดเป็นคนลงมือแล้วก็ นับว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องเสียจนยูกิไม่ประหลาดใจ แล้วยูกิก็พูดว่า ผมเห็นด้วยนะ แต่ว่านะ ที่ผมประหลาดใจเพราะเหตุผลอื่นต่างหากกาโดล่าน่ะบอกว่ามีคนที่นึกขึ้นมาได้อยู่ในใจนะ หลังจากที่ยูกิพูดจบในห้องก็ปกคลุมไปด้วยความเงียบ คาคาริถอนลมหายใจออกมาหนึ่งครั้ง แล้วจ้องดวงตายูกิแล้วถามออกมาว่า อย่าบอกนะว่าเป็นคนที่พวกเรารู้จักกันดี อย่างนั้นเหรอ ดวงตาของคาการีสื่อว่าจะไม่ยอมให้พูดจาบ่ายเบี่ยงหรอก ยูกิก็ได้พยักหน้าเบาๆพร้อมกับรอยยิ้มเจือนๆแล้วยูกิก็พูดว่าเป็นเรื่องที่เชื่อยาก แต่เป็นอย่างที่เธอว่าแหละ แน่นอนอยู่แล้ว ว่าปฏิเสธไม่ได้เหมือนกัน ที่คุณปู่อาจจะเข้าใจผิดไปเอง แต่ว่านะ นี่มันเป็นงานที่จะจบลงด้วยความผิดพลาดไม่ได้ พอได้ยินเช่นนั้นคาคาริก็ได้เบิกตาค้างแล้วพูดว่า ก็แสดงว่าเป็นบุคคลสำคัญแม้แต่ในกลุ่มพวกพ้องด้วยกันอย่างนั้นเหรอคะ พอได้ยินคำพูดนั้นรอยยิ้มก็ได้หายไปจากใบหน้าของยูกิแล้วพูดว่า อืม พร้อมกับพยักหน้า ตรงกันข้ามกับคาการิยูกิก็ได้กดรอยยิ้มลึกขึ้นก่อนจะแจ้งออกมา คนทรยศผู้นั้นคือ บทนำของเล่มที่ 13 ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้า